พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นสรรควิไสยนรบดี มหาอำมาตย์ตรี พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นสรรควิไสยนรบดี เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นคนไทยคนแรกที่จบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ นับเป็นเจ้านายไทยพระองค์แรก และเป็นคนที่สองที่จบการศึกษาในวิชาระดับปริญญาเอก พระนาม ดิลกนพรัฐ หมายถึง ศรีเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นสรรควิไสยนรบดี มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัฐ เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 44 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาทิพเกษร เจ้านายฝ่ายเหนือ ในราชวงศ์ทิพย์จักร ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2427 พระนามของพระองค์เจ้าดิลกนพรัฐ ปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุรายวัน ที่สมเด็จพระบรมราชปิตุลาธิบดี เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ ได้ทรงบันทึกไว้ ครั้งเมื่อยังทรงพระเยาว์ ณ วันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2427 ความว่า เสด็จขึ้นเกือบค่ำ เสด็จลงมาสมโภชน้องชายลูกทิพเกสร ทูลกระหม่อมบนประทานชื่อว่า ดิลกนพรัฐ สมเด็จแม่ทรงแปลประทานเลาว่า ศรีเมืองเชียงใหม่ ขณะที่มีพระชันษาได้เพียง 16 ปี เจ้าจอมมารดาก็ถึงแก่อนิจกรรม ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2443 เป็นต้นมา จึงทรงอยู่ในความดูแลของเจ้าดารารัศมี พระราชชายา ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระมารดา พ.ศ. 2440 พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าดิลกนพรัฐ ได้เสด็จเข้ารับการศึกษา ณ ประเทศอังกฤษ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก ขณะมีพระชันษาได้ 13 ปีบริบูรณ์ การเสด็จประพาสยุโรปครั้งนั้นมีพระราชโอรสตามเสด็จ 4 พระองค์คือ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรทัย กรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหมื่นรบบุราดิศร พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมลาภ และพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัฐ เมื่อถึงอังกฤษพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัฐได้ทรงเข้าเรียนที่โรงเรียนวอร์เรนฮิลล์เพื่อศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ก่อนที่จะย้ายไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมชาร์เตอร์เฮาส์ ทั้งๆที่โรงเรียนมัธยมกินนอนอีตันได้ตกลงรับเข้าศึกษาแล้ว โดยจะเป็นนักเรียนไทยคนแรกที่นั่น เหตุผลที่พระองค์มิได้เสด็จเข้าอีตัน ก็เพราะพระยาวิสุทธิสุริยศักดิ์ ซึ่งได้รับความไว้วางพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เป็นผู้ดูแลการศึกษาของพระราชโอรสในอังกฤษขณะนั้น ดำริว่าพระเจ้าลูกยาเธอยังขาดความพร้อมที่จะไปเรียนที่อีตัน ต่อมาในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2443 พระองค์เจ้าดิลกนพรัฐเสด็จกลับกรุงเทพ เพราะเจ้าจอมมารดาทิพเกษรป่วยหนักถึงแก่อนิจกรรม คราวนั้นพระองค์ได้ประทับอยู่ในเมืองไทยนานถึง 8 เดือน จนกระทั่งสิ้นงานปลงพระศพของพระมารดา จึงได้รับพระกรุณาธิคุณให้เสด็จกลับไปศึกษาต่อที่อังกฤษในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2444 การว่างเว้นการเรียนไปนานหลายเดือน ทำให้พระองค์ทรงเรียนตามพระสหายในชั้นเรียนไม่ทัน จึงต้องทรงย้ายเข้าไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมเอกชนที่แครมเมอร์ และได้ทรงย้ายไปศึกษาที่เยอรมนีในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2444 ในระหว่าง พ.ศ. 2444 ถึง 2446 พระองค์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนมัธยมที่เมืองฮาเล ภายใต้การควบคุมดูแลของดร.ตริน ศาสตราจารย์ชาวเยอรมัน พระองค์ทรงมีความขยันหมั่นเพียรเป็นอย่างสูง จนสามารถเรียนรู้ภาษาเยอรมันได้อย่างแตกฉาน และสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาในเวลาเพียง 2 ปีเท่านั้น ในปี พ.ศ. 2446 เมื่อพระชันษา 19 ปีบริบูรณ์ ได้ประทับอยู่ในยุโรปมาแล้วกว่า 6 ปี พระองค์ได้ทรงเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยมิวนิก ในหลักสูตรวิชาเศรษฐศาสตร์การเมือง หรือที่รู้จักกันในสมัยนี้ว่า วิชาเศรษฐศาสตร์ พระองค์ทรงเลือกวิชานี้ที่เน้นในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ลัทธิเศรษฐกิจ เศรษฐกิจแรงงาน ตลอดจนวิชารัฐศาสตร์ คือวิชาที่เกี่ยวกับการเมืองและการปกครอง พระองค์ทรงเริ่มค้นคว้าเพื่อเรียบเรียงวิทยานิพนธ์เรื่องเกษตรกรรมในสยาม บทวิเคราะห์ทางประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของราชอาณาจักรสยาม ในปี พ.ศ. 2447 โดยทรงขอข้อมูลจากเมืองไทย ซึ่งกระทรวงเกษตราธิการได้รวบรวมส่งไปถวาย นอกจากนั้นก็ยังทรงค้นคว้าหนังสือและเอกสารอีกมากมายที่มีอยู่ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ทั้งที่เป็นภาษาเยอรมัน ภาษาอังกฤษ และภาษาฝรั่งเศส รายชื่อหนังสือและเอกสารเหล่านี้ปรากฏในบรรณานุกรมต่อท้ายพระวิทยานิพนธ์ของพระองค์ วิทยานิพนธ์เรื่องนี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ถือเป็นเอกสารสำคัญสำหรับนักเศรษฐศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ด้านเศรษฐกิจโลกที่สนใจประเทศไทย ภายหลังที่ได้ทรงศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมิวนิกเป็นเวลา2 ปี พระองค์เจ้าดิลกนพรัฐก็ได้ทรงย้ายไปศึกษาแขนงวิชาเดียวกัน ณ มหาวิทยาลัยทือบิงเงิน ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของเยอรมนีในตอนใต้อีกแห่งหนึ่ง ณ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ พระองค์ได้ทรงสำเร็จการศึกษาในหลักสูตรปริญญาเอกทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งเรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า ด็อกเตอร์ วิสตาร์ทวิสเซนชาฟ ในพ.ศ. 2450 ขณะทรงมีพระชันษาได้ 23 ปี ภายหลังที่ได้ทรงพิมพ์พระวิทยานิพนธ์เป็นหนังสือขนาดกะทัดรัดฉบับภาษาเยอรมันในชื่อว่า เกษตรกรรมในสยามบทวิเคราะห์ทางประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจของราชอาณาจักรสยาม โดย ปรินซ์ดิลก ฟอนซิอาม พระนามเรียกภาษาเยอรมันของพระองค์ ผลงานของพระองค์เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง และถือเป็นเอกสารสำคัญสำหรับนักเศรษฐศาสตร์ นักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของโลกที่สนใจประเทศไทยจักต้องค้นมาศึกษา พระอัจฉริยภาพด้านการศึกษานั้นกล่าวสรุปได้ว่า พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัฐ ทรงเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับปริญญาทางเศรษฐศาสตร์ ทรงเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ทำการศึกษาวิจัยสถานภาพและปัญหาเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย ทรงเป็นเจ้านายพระองค์แรกและเป็นคนไทยคนที่สองที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก นอกจากนั้น พระองค์เป็นพระราชโอรสหนึ่งในสี่พระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงสำเร็จการศึกษาด้านพลเรือนได้รับปริญญาจากมหาวิทยาลัย พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัฐได้ทรงเสกสมรสกับเจ้าสิริมาณเชียงใหม่ พระญาติซึ่งกล่าวกันว่ามีพระสิริโฉมงามยิ่งนัก ทรงครองรักอยู่ได้ไม่นาน พระชายาก็ถึงแก่กรรมอย่างกระทันหัน เพราะเป็นตะคริวขณะกำลังสรงน้ำในสระน้ำภายในพระราชวังดุสิต กรมหมื่นสรรควิไสยนรบดีทรงเสียพระทัยอย่างมิอาจจะหักห้ามได้ ประกอบกับประชวรพระเส้นประสาทพิการมาได้7 เดือนเศษ ท้ายที่สุดได้ทรงตัดสินพระทัยปลงพระชนม์เองด้วยพระแสงปืนในวันที่ 12 มกราคม พ.ศ.
2455 หลังจากทรงกรมได้เพียง2 เดือนเท่านั้น สิริพระชันษา 28 ปี 254 วัน บ่าย 4 โมงเศษหลังวันสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช เสด็จแทนพระองค์มาพระราชทานน้ำสรงพระศพ เจ้าพนักงานเชิญพระศพลงพระรอง ประดิษฐานเหนือแว่นฟ้าสองชั้น ประกอบพระโกศมณฑปใหญ่ พระสงฆ์มี พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์ ทรงเป็นประธานสวดสดับปกรณ์ มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมทั้งกลางวันกลางคืน และเครื่องประโคมประจำพระศพมีกำหนด 3 เดือน วันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2457 เจ้าพนักงานเชิญพระศพขึ้นรถพระวรวิมาน ออกจากวังถนนพายัพ เข้าถนนสามเสนบรรจบขบวนพระศพพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าภัททายุวดี และขบวนพระศพหม่อมเจ้าดนัยวรนุช เข้าวัดราชาธิวาสราชวรวิหารประดิษฐานทั้งสามพระศพบนแว่นฟ้าในศาลาการเปรียญ ประกอบพระโกศและเครื่องสูง พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม และเจ้าพนักงานประโคมดนตรีตลอดจน 4 ทุ่มเศษ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มาบำเพ็ญพระราชกุศล พระราชเทวี เทศนาจบ พระสงฆ์สวดสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาและถวายดิเรกแล้วจึงเสด็จกลับ วันที่ 28 พฤษภาคม เจ้าภาพบำเพ็ญกุศลแต่เช้า บ่าย 5 โมงเศษ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทอดผ้าไตร 50 ไตร ผ้าขาว 100 พับ พระสงฆ์สวดสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนา และถวายอดิเรกแล้ว เจ้าพนักงานเชิญพระศพขึ้นพระเมรุแล้วพระราชทานเพลิงพระศพ วันที่ 29 พฤษภาคม สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จแทนพระองค์มาทอดผ้าไตรสามหาบ พระสงฆ์สวดสดับปกรณ์ แล้วเจ้าพนักงานอัญเชิญพระอัฐิกรมหมื่นสรรควิไสยนรบดี ขึ้นรถม้าหลวงไปไว้หอพระนาค ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนพระอังคารเจ้าพนักงานอัญเชิญขึ้นรถม้าหลวงอีกคัน ไปบรรจุที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม